รอไปเถอะ ทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย
อัดยังอะ
อัดแล้วนะ
เออเฮียนานเป็นไรเลยสัส
<laughs> ห้าคนนี่คนละนาทีใช่ไหมเฉลี่ยคนละนาที
เจ้
ฮะ
สวย มีใครบ้างมีใครบ้าง
อ่า เอา เดี๋ยวนึง ไปแนะนำตัวอยู่ข้างในเดี๋ยวกูไปตัดต่ออีกทีนึง กูอัดไอ้ตอนนี้ก่อนแม่งนานจังเลย เออในที่สุดก็ได้เข้าแล้ว
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. You know who's back up in this mother.
ทีมเรามีแต่ตัว damage อยู่
เฮ้ยทุกคนทุกคนเงียบก่อนเงียบก่อน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ คิวซอสเพจตอนนี้มีใครเล่นตัวอะไรบ้างอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ
เอา มึงบอกก่อนเลยกูบอกก่อนเลยกูบอกก่อนเลย
อ่า พี่นิวนะครับเล่นบิดแล้วก็เอ็กเล่นอะไรเอ็กเล่นอะไร
เสาครับ
เอ็กเล่นสเกล พี่ฟิล์มอ่ะ
พาราไซครับพาราไซ
ใครพี่บอสอีกคนนึงไม่สำคัญเล่นอะไร
เลเวเน็ต
ในวันนั้น
เรเวแนนคือตัวอะไรวะ
เลเวเน็ต
ในวันนั้นเออในวันไหนก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวแม่งเริ่มหัวร้อนอีกทีครับ
เรียกอะไรก็ได้เหรอ
เอาไอ้บอสอยากออกทีวี
ของอะ <laughs> บอสออก อันนี้พี่บอสใช่ไหมอันนี้พี่บอส
ออกสู่ YouTube กูบอกสปอร์อยู่แล้วตัวเนี้ย
เออ
พี่บอสเขาเทพให้เขาหน่อยพี่เขาเทพจริงๆ โอ้โหเข้ามาได้เฮียอะไรของมึงเนี่ย บอสไม่ดี พี่บอสเขาเทพอยู่แล้วเว้ย
เอาก็ถ้าเล่นดีๆชนะว่ะก็ถ้าเล่นดีๆชนะว่ะไอ้เหี้ย
เล่นตกลงที่ hon หรือเล่นดี
ไอ้เรื่อง
คนส้นตีนครับพี่
<laughs>
เอาอีกแล้วมุกไม่หาข่าวเป็นเพื่อน
มุกนี้อีกแล้วนะ มุกนี้ชักจะบ่อย ไม่ได้ซื้อวอร์ดมาไม่ได้ซื้อวอร์ดมา
เล่นหายเล่นลี่หาย
เอ้ยไม่โดนโด แล้วทำไม เล่นเกมนี้ทีไรแม่งเน็ตแม่งไม่ค่อยดีวะเป็นไรวะ
เออกูว่าสุกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อยู่ที่เน็ตอะ เอาเลยป่ะบอสตัวหนึ่ง
เดี๋ยว อยู่ลึกไหม
อันนี้ก็เล่นเล่นแบบซีเรียสไหมเล่นแบบซีเรียสไหม
เฮ้ยเทโลหลุดเว้ยเทโล
มันไม่เอ้ยไม่ได้จัดอันดับ
เดี๋ยวเจอพี่คิวทันเดอร์ คนอื่นเป็นยังไงบ้างวะ ตรงกลางพี่นิว อ้าว
โอ้ยกาก
โอ้ ยสกายฮีโร่ขยะ
<laughs> สเกลมาอีกแล้ว สเกลฮีโร่กระยามาอีกแล้ว
สกายฮีโร่ขยะ
สเกลนี่ก็คือ <laughs> VX ของเรานั่นเอง เป็นไงตานี้คิวนี่สุดยอดไปแล้วบอกแล้วคิวพัฒนามีการพัฒนาเล่น ผ่าอย่างเดียวตอนนั้น
เสียงเฮียอะไรโคตรแสบแก้วหูเลยสัตว์
เสียงรถเด็กแว้น ของใครวะ
โอ้โหเจ็บหน้าสัตว์
เฮ้ยแรลลี่มันเอาอ่ะ เด็กน้อยผู้กล้าหาญ
เอาได้เอาได้เอาได้
เอ้ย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  skill ไม่มีมีแค่ใช้ได้ครั้งเดียวเนี่ยก็จะตาย
เฮ้ยเฮียบอสช่วยกันด้วยบอส เอ็กไหวไหม
เออในป่าในป่าในป่าฝั่งนี้ว่ะ เห็นนะเห็นนะ
โอ้กลางเมื่อไรจะแข็งนี่พี่
แองดูแมปนี้ไอ้กากเอ้ย
ไอ้กากเอ้ย
ไอ้กากเอ้ย
มึงจะให้พี่นิวเขาหัวร้อนอีกรอบนึง
เอาเปล่าเอาเปล่าเนื้อเปล่า
เอ้ยดูตัวดีๆแล้วลอง
ไอ้บอสเดินตามกูทำไมดีอ่ะ
ได้กูไม่เอาก็ได้เอ็ก
<laughs>
เอ้ยมีประเด็นว่ะมีประเด็นว่ะ เอ้ยมีประเด็นว่ะมีประเด็นว่ะ
เอ้ยพวกแม่งจะเอากูอีกแล้ว เป็นไม่ได้อ่ะ
เอ้ไอ้นี่มากลางดิไอ้เนี่ย
อ่ะ ได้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 มาแน่ละ
โอ้โหโดนดักไอ้ที่
เวลยังไม่เวล6เลย
เอาเปล่าบอส
รอลงไป
รออยู่รออยู่
วิ่งเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลย
โอเคพี่ครับ
โอ้ย
200ยังครับพี่200ยังครับพี่
แหม สวยงามสวยงาม
เฮ้ยมาไม่ทันร้านเลยห่าเอ้ย
ไม่ทันกูหรอกพี่เอ้ย วิ่งหนีแล้วเว้ย
เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอากูหนีกูหนี
หายอ่ะบอกด้วยไอ้เหี้ยเพื่อนตายอ่ะ
นะไม่
เข้าเลยเข้าเลยนิวเข้าเลย
ตาย นะ เออได้
กลับเลยกลับเลยกลับเดินไปหานิ้วเดินไปหานิ้วเดินไปหานิ้ว
มึงเอาไว้ผ่าหัวล้านค่าสองล้านเว้ยเดี๋ยวโอ้โหรีบไอ้เหี้ยวิ่งดิ
เดินไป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 
โอ้ยมันดักอะอยู่ตั้ง4ตัวน่ะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้วะ
ก็บอกนะให้เดินไปหาไอ้นิว
การ
ไอ้น้อง
ดูเลยแต่เขาทำนี้ เฮ้ยแต่เขาดันป้อมเลยแต่เขาอ่ะดู
<laughs> สเกลสายดันป้อม
มันถึงหรือยัง ถึงหรือยังไอ้สัตว์เอาปะล่ะ
เอ้ยตัวบนพอได้อยู่นะ
เดี๋ยวอ้อมให้
ตัวบนเขาได้แล้ว
ให้เราดูก่อนเดี๋ยววิ่งถึงกินไป
ไม่ต้องรอมันเอาเลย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 
ตรงกลางของเราก่อน ถ้าคิดตันมันถือว่าหวาด โอ้โหหวาดหน้ามึงอะนิวไป
กูได้เว้ยกูได้เว้ย
บอสไม่ต้องตามบอสไม่ต้องตาม
ไปไปไป
เรื่องไม่ต้องเรียก
เดี๋ยว ไล่มันกลับบ้านเลย
เที่ยว เที่ยว เที่ยว
จ๋า
ขอบใจมากเลยที่อติให้
ทำไม
ไอ้เหี้ยได้เลย
<laughs> แล้วเอคิวรู้อยู่แล้วไงคิวกะไว้แล้วไงนิวต้องได้
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูรอมันเนี่ย
เวอร์อีกแล้ว
แล้วเราก็ดูคู่นี้กันนะว่าเขาจะทะเลาะกันนานไหม
<laughs> คู่ของเลนล่างนะครับผม
นี่เลย
มาทำอะไรกันวะ
นี่
เออในป่าตรงฝั่งนี้หนึ่งตัวฝั่ง
คิวเดินมาเลยคิวเดินมาในป่าเลย
เอาเลยเนี่ย ถ้าสเกลสอบปุ๊บก็ได้เลยเว้ย
ไปไหนแล้วครับ
มันโง่ไงสัตว์ตันให้ก็ไม่รีบสอบแล้วแต่ ไม่เอาไง
กลับเลยกลับเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์เดินตั้งแต่เลนบนมาเลน
ตามไม่ทันหรอก
อือหือ
ล่าง เอ้ยคิว
อะ เฮ้ยลืมดู
คิวเพื่อน
ไปดิไปดิ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เนี่ยไอ้ที่บอสบอกขอเคลียร์
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่บอสโหดว่ะ ว่าต้องโดนคลิปตีตายแน่นอนเลยแบบนี้นะ ไม่ตายวะ
เออเฮ้ยเอ้ยมึงสิงคลิปนี้เปล่าฟิล์มเนี่ยคลิปเนี้ย สิงไม่ได้ละ
เป็นไรวะ
เนี่ยคลิปใหญ่อะ
เก็บสีเวลาด้วยจอยจีนึงนะ จอยจีนึงอ่ะ
เรียกไปพี่ทาง
อะ
กูตีให้แล้วว่าเอาดิเอามัน
ไงล่ะ
ใจมากเพื่อน
ไม่ช่วยที่มีอยู่บอก
เอ็กเอ็กมานี่มานี่
บอกเลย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  มาแล้วมาแล้ว ได้เปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะ
โอ้ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
จะช่วยได้ไงวะ
บอกได้ไหม
เฮ้ยมาว่ะสเกลเริ่มโหดว่ะ สเกลตายสเกลตาย
โอ้ยเหี้ยมันมาตอนไหนวะเนี่ย
เพื่อนบอส
ต้องจังหวะนี้มันต้องฟาร์มว่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ตอด
นี่ตอดแล้วใช่ไหม
ตอดกูแล้วใช่ไหม
ตอดกูแล้ว โอ้
มึงต่อได้ไหมมึงต่อได้ไหม
เฮ้ยนี่มึงจะเดินดันกูทำไม
ได้ เออโทษที
เหมือนจะไม่ตายอ่ะตายหรือตาย
เดี๋ยวซื้อวอร์ดมาปักก่อนว่ะแม่ง
ไม่แรกไม่โดนไอ้สัตว์ลูกสองมาเจ็บถอย
เฮ้ยแซนเดอร์สายสักหวานได้ไหมแซนเดอร์
ได้แล้วปักให้ ซื้อมาอยู่
แล้วปุ่ม มัน กดไม่ค่อยได้ด้วยนะไอ้สัตว์เป็นเหี้ย
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยบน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 
โอ้มาเป็นคือ
เอามา
กูจะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวขึ้นไปดิวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไหวไหว ไอ้แซน มึงเล่นดีก็ไหว เกมนี้แล้วแต่มึงอ่ะเดี๋ยวพูดตรง
ตามไม่ทันอีกที่หาย ไปดิไปดิ ทันไหม เอาให้ได้
น่าจะทันน่าจะทัน
เฮ้ยสแมัคดาวก็ไม่ได้
เออเป็นไงล่ะ
อ๋อมึงสแมัคแล้ว
ป้อมล่างจะแตก จะแตก
เฮ้ยป้อมล่างแตกแต่กูว่า
กูกลัวทันเดอร์เลยรักกูไม่เป็นแม็ก
<laughs>
ป้อมล่างน่าจะแตกกว่าเพื่อน
ไม่เป็นแม็กยาวเลย
เจ้ากู
เป็นกูกูจะถอยใช่ไหม มึงจะถอยจริงๆเหรอ
ไม่ได้แดก
ทำไมกูยังฆ่าได้แค่ตัวเดียวกูเล่นมาตั้งนานกูฆ่าได้ตัวเดียว
โอ้ยเฮ้ยแม่ง
นี่ไงนั่นไงในป่าสองในป่า
ไปกูพอ
เอ้า ไม่รู้บอกช้าเกินไป เจ้าอด
ไงนี่ไง
เนี่ยแต่เขาก็ตายไง
ไม่ตายเว้ยไอ้สัตว์
ตาย เชื่อกูมึงเชื่อเขาก็พอเว้ยถ้ามึงล้าเขาจะไม่มีความเลย
<laughs>
ไม่ตาย
โอ้ยอุตส่าห์เสียเวลาได้เนี่ย
เออ ทันเดอร์ผ่าละ
ไอ้เหี้ย
ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์คนนี้เก่งว่ะ ทำไมจะทำยังไงให้เขากากได้วะ
ด้วย
ยังดีกว่าแข็งอะยังดีกว่าแข็งคลิปก่อนนะแข็งคลิปก่อนแข็งบรรลัยบริษัท
เออแข่งใครเล่นมาคลิปก่อนนะอย่าให้กูรู้นะ
กากากเนาะ
เออกากากอ่ะ เอ้ยมันก็โหดอยู่มันก็ไม่กากเกินไปหรอก
ไม่หรอก
ตัวเดียว
ฮะ
ให้บนแม่ง
ไล่เก็บเลยว่ะ
จะออกอะไรดีวะ
แม่งที่จะมาเอาบนนะบนนะ
เนี่ยละบิดอะ
เฮ้ยบนว่ะมันจะ ตั้งก่อกบฏอีกแล้วว่ะ
กระบวนความ
โอ้ยมันมาเป็นฝูงเลย
เอาดินิวเอาดิเอากูรอมึงอยู่เนี่ย กูรอมึงอยู่เด้อไอ้เหี้ย
โอ้ย
จำไม่ได้หรอกไปเลย
โอ้ย
เอ คิวรอหลังป้อมคิว เดี๋ยวไป
มันมามันโหดเกินอ่ะ
เพื่อนฟิล์มเราไลฟ์ในเลย
เอาตัวไหนได้ก่อนวะ ดูหมดเลยได้ป่ะ
บอสเอาเลยบอส นี่ เป็นไงพี่บอสกูอ่ะโด
วันน่ะจีไอ้ที่ ปากเขาอะ
พี่บอสเขาแม่งมาโหดว่ะ
ไม่ได้หรอกบัว
มีบ้าแจหดอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ใครโหวตอะไรวะ
พวก
พวกโหวตยอมแพ้
พวกแม่งกากไงเป็นอย่างนี้ไง
เลยทีมกากว่ะทีมกากว่ะ
เออ
โทษทีมไอ้เหี้ยเล่นไม่ดีแล้วโทษทีมไอ้สัส
เรา เออ พวกเรามันโหดเกินไปไงใช่ไหมบอส
นั่นนะ
<laughs>
โอ้ไม่ค่อยจะยอเลย
โคตรเหี้ยเลย
กูหาฟาร์มก่อนตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย ใครมีอันเนี้ยวะ
มันตีใกล้รีเฟรชยังเธอ
ฮะใกล้ประมาณอีก40 วิอ่ะอีกนานอยู่
ช่วยน้องบอสกูดิช่วยน้องบอสกูดิโดน เฮ้ย
เฮ้ย
โตโตเอาโตกูวิ่งแล้วบอส
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ธรรมดา
ก็ไอเราก็ไอเขาก็ธรรมดานะ
พี่บอสมันทำอะไรพี่บอสกูไม่ได้หรอก เป็นไง เป็นไงโดนพี่ฟิล์มลัดอ่ะเป็นไง
ผมไม่ได้รัก
อะไร
เป็นยอมแพ้อีกไงดู จบไวเนี่ยคลิปนี้จบไวเนี่ย
ไปดูด้วยใครเล่นนะครับ
มี อืม
มาห้าข้างศพเรียบ
มาหาข้ากระตกเรียบ
อ้าวช่วยกันด้วยเฮ้ยมันเอา
นิ้วบุกได้นะโอ้โหโคตรโหดอ่ะ โอ้โหนาสัก
แรลลี่ทำไมมันอันนี้จังวะ
เดินไปช่วยรับมันสิ
โอ้โห ไอ้นิ้วเขากลัวไอ้
ลูกนี้กูไม่น่าช่วยไอ้เหี้ย
มันจะพูดออกมาทำไมวะมันจะพูดออกมาทำไม
กูต้องการความต่าง
เฮีย
จะเล่นด้วยกันแม่งยังพูดออกมาอีกใช่ไหม
เสียงมันสะท้อนฟิล์ม
ฟังมาจากอีซีความต่าง
ความต่างของกูมันไม่มีใครอันนี้ได้เว้ย เอาเลยไหม
เอ้ยเหี้ยมันจะสอบแรงเกินไปแล้วสเกลไอ้เหี้ย
โอ้ยสเกา
สเกลมึงจะโหดเกินไปเปล่า
ไม่เหี้ยไป ไอ้เหี้ยมันรอทดสับชี้ไง
อะไร
พี่เอ็กใจเย็นหน่อยคลิปมันจะจบไวนะพี่
ไม่รู้สัก
ใครเล่นบิดวะเฮ้ยบิดมีอยู่ในเกมด้วยเหรอวะเกมนี้
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปช่วยมึงเดี๋ยวไอ้สัตว์
<laughs>
ถ้ามึงตายกูขอร้องให้
เอ้ยนิวทันเดอร์มันจะออกอะไรดีวะ
อะ
ทันเดอร์มันออกอะไรวะ
กระดาฟ้า
ไอ้เหี้ยเอ็กจะไม่ได้ขวัญกระจายเลยเหี้ย
กระดาฟ้า
พระฟ้าใช่ไหม
เออกระดาฟ้า กระดาฟ้าแล้วก็รีสิกนั่นแหละ
เฮ้ยมันมา
เพิ่งเห็นเหรอ
เอ้ยโซเอ้ยมีโซอยู่ในป่าโซอยู่ในป่า
นี่ใครจะวอล์กมาวอล์กให้เดี๋ยวกูวอล์กให้
เอ้าเฮ้ยมาไม่ทัน
เฮ้ยกูเห็นน่ะ เด็กหลงอ่ะแถวเนี้ยเด็กหลงอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เด็กหลงอ่ะ เออเด็กหลงอ่ะโด
เสียงมาแต่ติดไม่ไปเนี่ย แต่ติดไม่ไปสัตว์เอ้ย
สวบสวบอ่ะหายอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
เสียงไฟแลบนะกูไม่ได้ตั้งใจเลย
เสียงไฟแลบนะกูไม่ได้ตั้งใจเลยกู
ไอ้เหี้ย โคตรเด็กเหรอวะ
เออ
เฮ้ยสเกลทำไมสับแรงยังวะ ในนี้กูเวลน้อยสุดแล้วใช่ไหม
เออมึงกากแพ้
กูไม่ได้กากเว้ยเขาเรียก ความโหดของเขาแม่งมีล้นเหลือเว้ยเขาเลยไม่อยากเล่น
เอ้ยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเตรียมจบไว้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฟรมไอ้เหี้ย
โอ้โห โหดชิบหายโซโซ
โอ้เหี้ยกูตาย
เอาโซเอาโซ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็รัดได้
นี่คลิปกูก็ลาได้
คือเอากูไม่ลงแล้วอ่ะ ยืนแทงกับโซได้เลยอ่ะ
ความโหดของเขาอ่ะ
โซมันตีกูไม่กี่ทีแม่งกูก็ร่วงแล้วอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยโทษทีไม่กี่ทีกูวิ่ง
ไม่รู้อ่ะเอ็กก็ไม่ได้มีของช่วย
มันกลัวทันเดอร์ไง เป็นแบบนี้แหละ
ฮะ
มันกลัวทันเดอร์เว้ย
ต่ออีกเปล่าต่ออีกเปล่า
โอ้ต่อดีเหี้ยจบไวเกิน
เออต่ออีกต่ออีก
ได้ได้ได้
เอออย่าลืมตัดคลิปหน่อยคิว
อ่า
อ้าว
เพื่อน
เพื่อ
กูบอกเลย
หนึ่งให้เพื่อนว่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้แดกกูอ่ะ
กลางอ่ะมีโซอยู่เอาเปล่า
กูเอาเอง
เพิ่งรู้เหรอ
กูเดี๋ยวกูอันติให้
เพิ่งรู้เหรอว่ากลางมีโซอะ
เพิ่งรู้
ตัดยืนตูมแม่ง
อ่าไม่จำเป็นด้วย
เอ็กเดี๋ยวเราไปช่วยแล้วเอ็กนายรอเดี๋ยวแป๊บเดียว
ไอ้ต้องเสือก
เอ๊ะเอ้ยวิ่งไม่ทันมันว่ะ
เอ๊ะเกี่ยวกูจะร้ายก่อนเพื่อนเลยเพื่อน
โอ้โห
เอ้ยลัดไม่ทันนะ
กูบอกไม่ต้องเสือก
ลาดกระจาย
เอากูไว้เยอะ
เดี๋ยวว่านะมันไม่ออกมันอยู่ในป้อมมันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ออกแล้วอ่ะ
แต่มันกากไงตัด
อ๋อมันก็ออก
ฟาร์มก่อน
ตาม
กูทีกูออกก็ได้เลย
มันทนไม่ไหวอ่ะ เราโหดเกินไปไง ทันเดอร์โหดเกินไปไง ไม่ได้ทันเดอร์เกิดอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ใครก็ได้ในสามโลก
นี่ เขาพูดพี่แกมึงมาเอาไอ้สัตว์
กูกดรอซื้อกูกดชิวๆอ่ะซื้อของชิวๆเลยตอนนั้น
ซิวๆอ่ะ
ใครก็ได้ใครก็ได้ตอนเนี้ย
มาแป๊บเดียวหายเลยอ่ะ
เนี่ยโตยังกลัวกูเลยตอนแรกกดกูจัง
ตอนแรกแม่งโดนกดเลยใช่ไหม
พอตอนนี้เจอหน้าถึงกับวิ่งหนีไอ้เหี้ยสะดุ้งไอ้เหี้ยพี่โต
โอ้โห
กูมาเป็น support ให้นี่หว่าเดี๋ยว กูมาทำอะไรเนี่ย
โหไวเกินไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห
จบแล้วครับจบแล้ว
โน วิ่งไปแล้วกู วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วอ้าตาย
เอาเขาบอกตายแล้วเขาบอก
ไอ้ คิวมาตีบ้านคิว โอ้ยเหี้ยบอสตีโคตรแรง
กูช็อตแรงกว่า
เออ
เกม
ก็ จบไปที่สกอร์36-14ก็เดี๋ยวมีเกม2แน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าตายน้อยสุดอ่ะ
มีบรรยาย ด้วย มีบรรยายอย่างนี้ด้วย
โอ้ยถ้าไม่ได้กูเกิดจะบลาไถเอ้ยใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
เอาลา